โมงกว่าแล้ว
สวัสดีครับ ผมช่างวิชิต พี พี เอ็กซ์ คลิปนี้ผมจะพามาดูการติดตั้งระบบตู้สาขา เอส แอล สองพันหนึ่ง ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง พร้อมใช้งาน จุดนี้จะเป็นจุดที่จะ ยึดระบบอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ทำการมาร์กจุดที่จะเจาะรู จุดนี้จะเป็นการยึดบล็อกรวมสาย เอ็น ดี เอฟ
ใช่แต่
หน้างานนะ
อืม
ชุดบล็อกรวมสาย เอ็น ดี เอฟ นะครับ ได้ทำการเข้าสายมาเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะได้ลดเวลาการติดตั้งหน้างานนะครับ
ใช่หรือว่าเขาขี้เกียจทำเนี่ย เขาไม่เราทำ
ต่อไปก็จะมาร์กจุดที่จะยึดตู้สาขา เอส แอล สองพันหนึ่ง ได้ทำการยึดตู้สาขาเรียบร้อยแล้ว เข้าสายเบอร์ภายใน เข้าสายเบอร์ภายนอก เสร็จเรียบร้อย โปรแกรมระบบ เสร็จเรียบร้อย ระบบพร้อมใช้งานนะครับ ชุดนี้ใช้เวลาในการติดตั้งราวๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ สนใจติดตั้งระบบตู้สาขาติดต่อมาได้นะครับ ช่องทางในการติดต่ออยู่ใต้คลิปครับ สวัสดีครับ